รอดป่าปรอทธาตุกายสิทธิ์ทุกคนอาจจะรู้จักปรอทกันอยู่แล้วนะครับปรอทเป็นธาตุที่มนุษย์รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ หรือคนโบราณเรียกว่าเงินเหลวล่ะครับเพราะดูภายนอกเหมือนโลหะเงิน แต่เป็นของเหลว คือของไหลกลิ้งไปมาได้ และเจ้าโลหะปรอทนี่แหละครับจัดเป็นสารพิษโดยเฉพาะอยู่ในสถานะเป็นไอ ถ้าสูดดมเข้าไปอาจจะทำให้ตุยได้เลยล่ะครับ สารปรอทหากสัมผัสโดยตรงอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกายอย่างร้ายแรง เป็นพิษต่อระบบประสาทส่วนกลาง และอวัยวะอื่นๆ การสูดดมไอปรอทเข้าไปอาจส่งผลเสียต่อระบบประสาทระบบย่อยอาหาร และภูมิคุ้มกันทั้งปอดและไตอาจตุยเย่ได้เลยครับคำว่าปรอททุกคนในสมัยโบราณก็รู้จักกันมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่นิราศเจ้าฟ้าเป็นนิราศเชิงผจญภัยที่สนุกสนานมากอีกเรื่องหนึ่งหากเปรียบเทียบก็เหมือนนิราศสุพรรณที่มีการผจญภัยเสาะหาแร่ปรอทและยาอายุวัฒนะเหมือนกันแล้ววัดเจ้าฟ้าอากาศในนิราศเรื่องนี้ยังเป็นที่ถกเถียงกันว่าคือวัดใดในปัจจุบันเส้นการเดินทางของท่